วันนี้นะคะถือเป็นวันแรกที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีนะคะเข้าปฏิบัติหน้าที่ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะโดยในวันนี้ก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการน้ำ2ชุดแล้วก็ต้อนรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงโยธาธิการจากประเทศมาเลเซียค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นจากการประชุมนะคะเป็นที่สังเกตว่าในวันนี้นะคะพลเอกประวิตรมีท่าทีที่นิ่งและเข้มขรึมมากขึ้นนะคะรวมทั้งไม่มีการเดินและเกาะไหล่ทีมรปภ.ค่ะก็มีการมองว่าพลเอกประวิตรนะคะก็จะพยายามปรับรุกนะคะเพราะตอนนี้ถือว่าต้องปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีค่ะส่วนพลเอกประยุทธ์นะคะในวันนี้ก็เข้ายังศาลาว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะเพื่อไปลงนามเอกสารแล้วก็มีการพูดคุยวงย่อยกับพลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วก็พลเอกสุชาติหนองบัวเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะเป็นที่น่าสังเกตด้วยนะคะว่านายกรัฐมนตรีเลือกใช้รถยนต์ส่วนตัวเข้าไปยังกระทรวงค่ะไม่ได้ใช้รถยนต์ประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรีค่ะในวันนี้มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะคะคือบทสัมภาษณ์ของพลเอกประวิตรนะคะหลังจากสื่อมวลชนได้เจอแล้วก็ได้ซักถามเกี่ยวกับประเด็นทางการเมืองนะคะโดยเฉพาะเรื่องการปรับครม.แล้วก็เรื่องการให้กำลังใจนายกได้มีการพูดคุยกับนายกหรือไม่นะคะซึ่งพลเอกประวิตรก็พยายามหลีกเลี่ยงการตอบคำถามนะคะพร้อมระบุว่าไม่มีอะไรหรอกนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่มีการโฟกัสในเวลานี้คือการปรับคณะรัฐมนตรีนะคะหลังจากที่ในวันนี้นะคะศาลฎีกานะคะได้มีคำสั่งให้คุณกนกวรรณวิราวัณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะหยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะจากกรณีคดีรุกป่าเขาใหญ่ค่ะ นอกจากนี้นะคะในวันที่ 14 กันยายนนะคะก็จะเป็นคิวของคุณนิพนธ์บุญญามณีนะคะหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะได้นัดชี้ขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีของคุณนิพนธ์บุญญามณีนะคะหลังจากที่เคยถูกมหาดไทยออกคำสั่งให้พ้นจากตำแหน่งนายกอบจ.จังหวัดสงขลานะคะอันนี้นี่ก็เป็นในส่วนของคุณนิพนธ์ในเดือนหน้านะคะ ทำให้ตอนนี้เนี่ยกระแสการปรับคณะรัฐมนตรีดังขึ้นในทำเนียบรัฐบาลนะคะและเป็นช่วงรอยต่อที่พลเอกประยุทธ์นะคะยังอยู่ระหว่างการหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวเช่นกันค่ะแม้ว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะจะมีอำนาจในการปรับครม.นะคะแต่ก็ต้องดูว่าพลเอกประวิตรนั้นจะใช้อำนาจในการปรับครม.หรือไม่นะคะแต่ในเวลานี้นะคะก็เชื่อกันว่าระหว่างพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรอาจจะต้องมีการหารือกันในเรื่องนี้นะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะแล้วก็กระทบคนในหลายส่วนและหลายพรรคในพรรคร่วมรัฐบาลนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพรรคภูมิใจไทยในเวลานี้นะคะและพลเอกประวิตรก็อยู่ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐค่ะและในเดือนหน้านะคะถึงคิวของคุณนิพนธ์ก็ต้องจับตาดูว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยอย่างไรนะคะซึ่งอันนั้นก็จะเป็นในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ค่ะอย่าลืมนะคะเก้าอี้รัฐมนตรีนะคะได้ว่างอยู่2เก้าอี้อยู่เดิมแล้วนะคะก็คือเก้าอี้ของ คุณนฤมลพินโยสินวัฒน์อดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงแรงงานนะคะแล้วก็ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรนะคะที่ว่างลงมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ว่างเว้นมาตลอดเกือบ1ปีแล้วนะคะที่ไม่มีการปรับครม.เกิดขึ้นนะคะดังนั้นจึงต้องจับสัญญาณพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรว่าจะมีการปรับครม.หรือไม่นะคะ ในเวลานี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นช่วงรอยต่อที่ เรายังไม่มีนายกที่มีอำนาจเต็มนะคะแม้พลเอกประวิตรจะมีอำนาจเต็มตามกฎหมายแต่อำนาจโดยสถานะนิตินัยพฤตินัยนั้นจะต้องมีนายกตัวจริงนะคะตอนนี้ก็ยังเว้นว่างอยู่นะคะเพราะว่าหากเขียนตำแหน่งต่อท้ายพลเอกประยุทธ์นะคะพลเอกประยุทธ์ก็จะเป็นเพียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะหากเขียนตำแหน่งต่อท้ายพลเอกประวิตรนะคะพลเอกประวิตรก็จะเป็นรองนายกรัฐมนตรีที่รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีนะคะแน่นอนว่าเป็นช่วงเวลาที่การเมืองนั้นอยู่ในห้วงกึ่งกึ่งสุญญากาศนะคะที่ต้องรออำนาจการตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายค่ะก็ว่ากันว่านะคะหากมีการปรับครม.เกิดขึ้นนะคะก็จะต้องเกิดขึ้นหลังจากที่ศาลมีคำวินิจฉัยต่อพลเอกประยุทธ์แล้วนะคะในกรณีนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็จะต้องไปต่อนะคะหากจะเข้ามาปรับครม.ค่ะหากกรณีที่พลเอกประยุทธ์ไม่ได้ไปต่อนะคะแน่นอนว่าอำนาจทั้งหมดก็จะอยู่ที่พลเอกประวิตรนะคะในการปรับครม.ค่ะทำให้ในช่วงนี้ถือเป็นรอยต่อในหลายๆรอยต่อในทางการเมืองที่ต้องออนโฟกัสกันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะพลเอกประวิตรก็มีงานนะคะในสัปดาห์หน้าแล้วนะคะหนึ่งในนั้นก็คือการประชุมกตร.ค่ะซึ่งการประชุมกตร.นะคะมีวาระสำคัญก็คือการเรื่องผบ.ตร.คนใหม่นะคะซึ่งตอนแรกนะคะพลเอกประวิตรก็มีกำหนดที่จะมาประชุมที่ตึกไทยคู่ฟ้าค่ะแต่ตอนหลังนะคะก็ได้มีการเปลี่ยนนะคะไปประชุมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแทนอันนี้ก็มีการมองกันว่านะคะพลเอกประวิตรนะคะก็เลี่ยงการมาใช้ตึกไทยคู่ฟ้าที่ทำเนียบในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะเพราะว่าอาจารย์วิษณุเครืองามนะคะได้ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อในสัปดาห์นี้นะคะว่าพลเอกประวิตรนะคะจะไม่ใช้ตึกไทยคู่ฟ้านะคะส่วนพลเอกประยุทธ์นั้นก็จะไปทำงานที่ศาลาว่าการกระทรวงกลาโหมแทนค่ะอันนี้นี่ก็เป็นไปตามที่รองนายกวิษณุให้สัมภาษณ์ค่ะดังนั้นจึงต้องจับตาดูทั้งการแต่งตั้งโยกย้ายในตำรวจที่ตอนนี้อยู่ในมือพลเอกประวิตรนะคะโดยเฉพาะตำแหน่งผบ.ตร.ค่ะแล้วก็พลเอกประยุทธ์นะคะก็อยู่ในห้วงการเตรียมการประชุมบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมเพื่อทำโผโยกย้ายนายทหารนะคะเรียกว่าตอนนี้เนี่ยต้องมีการวางสมดุลอำนาจระหว่างพี่น้อง2ปอนะคะว่าจะมีการวางสมดุลอย่างไรไม่ให้เกิดการล้ำเส้นกันระหว่างพี่น้อง2ปอในห้วงเวลาลอยต่อเช่นนี้ค่ะ